สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนกับผมยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานพ่อไสวพารวยผู้เฒ่าพารวยครับ ตามแนวทางของแม่เฮียงครับ FC ครับเพิ่นว่าเพิ่นฝันอีกแล้วว่าซั่นครับ <coughs> ฝันนี่ฝัน จังใดเนาะครับเนาะไปฟังแม่เฮียงบ่ติบ่สู่ฟังครับ ก่อนสิเข้าไปชมคลิปของแม่เฮียง FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับเด้อทางช่องเป็นสื่อกลางครับ เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเนาะแม่เฮียงเพิ่นฝันจังใดเกี่ยวแก่กับอันใดเนาะครับเนาะ ก็ ไปฟังเบิ่งเพิ่นสิเว้าสู่ฟังครับนะครับเนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อ ขอย้ำเนาะครับเนาะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับมักกะจัดขัดกะพานคันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้สำหรับ FC ใหม่ที่เข้ามาเนาะครับเนาะ เพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารต่างๆและแนวทางเด็ดๆจากทีมงานของพ่อไสวพารวยครับ FC ครับผมผู้เฒ่าพารวยครับเอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาต่อสายไปหาแม่เฮียงนะครับเนาะให้เพิ่นเว้าสู่ฟังว่าเพิ่นฝันอีหยังครับ FC ครับผม
ไปกินข้าวกับพ่อกับแม่เขาอยู่
เอาหวัดดีแม่เฮียง
หรือเจ้าก็ไหว
เป็นจังไดคือจังว่าฝันดูแท้เดือนงวดนี้คือฝันดูแท้แม่เฮียง
จ้านอนมาหลับก็เลยมาหลับตอนเช้าแจ้งเลยฝัน
ฝันที่แรก
ฝันจะเป็นหยัง
ฝันที่แรกอีหยังก็ได้50กับ51นี่
ไปละ
ฝันที่สอง
ตึกแห
ไปตึกแหฝันที่แรกที่ตึกแห
อืม
ฝันที่สองนี่เอา
ไปไหนพระเจ้าไปขับรถไปชนคนสี่อ่ะ
โอ้ฝันที่ครั้งที่สองนี่ เอาเลขน้องถุงเงินไปเสี่ยง
อืม
เอา ได้เลขน้องถุงเงิน014ไปเสี่ยง
อืม
ก็เลยว่าส้นไม่ยิ่งตายอยู่สี่แยก
อืม
โอ
คน้ตายสี่แยก
เอาบัดนี้ฝันครั้งที่สามที่บัดนี่
อันที่สามพันประเด็นให้โลก
โอ้ไปทางไหนก็ได้ไปเล่นไฮโล
เด่นให้โลอยู่บ้านพุ่นละว่าเจ้าของอยู่บ้าน
ไปหยังคือได้ไปบ้าน
ว่าเมื่อบ้านว่าเมื่ออยู่บ้านบ่ได้อยู่กรุงเทพเด้อยู่บ้าน้
โอ ความฝันนั่นคือยังอยู่กับบ้านแต่ของนี่
อยู่บ้านเจ้าของพุ่นละอยู่ศรีสะเกษ
อื มอืมอืม
มาแต่เมื่อบ้าน
อืม อืม
ห่วงจากเมื่อแห้งหลายก็บ่จักบุ
เออ
ก็เลยฝัน
เออ
ว่าเป็นเงินป่าหลายเงินพี่น้องทั้ง ญาติพอ
โอ้
ห่วงทั้งบ้านหลายแล้วว่าห่วงจากเมื่อหลายก็เลยฝัน
เพิ่นเฮ็ด เพิ่นเฮ็ดอีหยังเพิ่นจัดงานหยังสบอกไปเขาฝันเห็นเพิ่น
ฝันว่าคนตาย งานศพไหม
ผู้ใดตะ ผู้ใด
งานอันดำไหม
โอ้
งานขาวดำไหม
เออ ฝันว่าอยู่บ้านเพิ่นมีคนตาย
อืม
โอ้เอา
งานขาวดำ
อืม
ก็เลยไปงานศพเพิ่น
ว่าไงว่าเฮา
ไปก็เลยไปเฮ็ดอิหยังซอยเพิ่นอยู่
เฮาไปงานเฮียนดีนั่นละ
เลยไปงานทันดี
อืม
เลยไปงานทันดีแล้ววันนี้ก็เลยไปเฮ็ดหยังซอยเพิ่นกับข้าวกับน้ำแล้วก็คือ จะ มีหยังเฮ็ดแขกบ่มาก็คือพากันเฮ็ดเล่นตัว
โอ้ยามมื้อแลงมาก็เลย
เออยามมื้อแลงมามีหยังเฮ็ดก็ไปเขาเห็นไฮโลก็เล่นไฮโลตัวนี่
โอ้อืม
เดี๋ยวโลมาจะไปแจ้งตำรวจบ่ว่าไปแจ้งเพิ่นบ่ว่า งานศพงานหยังไปขอเพิ่นบ่
อืมอันนี้คือความฝันเนาะ
ความฝัน
อืม
มันก็เลยว่าเลยไปแจ้งแล้วเพิ่นว่า
โอ
ตำรวจก็มาเนาะ
้ เออ
มาก็อย่ามันจับพากันแล่นขึ้นทั้งเฮือน
อืม
ทั้งเฮือนคนตายล่ะ
โอ้กำลังเรียนกันอยู่
มันกำลังเล่นกันอยู่
เออ
เงินก็บ่ได้เอาว่างสิมาสาดนะ
โอ้
เงินก็ยังก็บ่ได้เอาโทรศัพท์ก็บ่ได้เอาว่างนะหั่นเขาก็จับหัวโทรศัพท์ไปจับหัวคน
โอ้แล่นหนีตำรวจ
แล่นนี้ตำรวจขึ้นเฮือน
ขึ้นเฮือนหลังมีงานนั่นติ
มันมีงาน
โอ้อืม
ถึงไปแล้วเขาก็ไปจับลงมา อาญะอยู่กองอาญะอยู่ข้างล่าง
โอ
คนน่ะ
้ ขึ้นไปแล้วตำรวจก็ขึ้นไปจับ ทั้งบ้าน
มีจับ ลงมาบ่ทุกคน
เอาลงมาไว้ตารางติ
ลงมาทางล่าง
โอ้อืม
เพื่อนสองสัตว์ ถึงไปตั้งเฮือนแล้วก็ลงมา
โอ้ เออ แล่นบ่ใส่ไปใส่บ่แล่นขึ้นทั้งเฮือนบ่ติ
แล้วตั้งเฮือน
เออ หลายคนว่าเถอะ
เรื่องที่ยังหูบ่ไม่ไหว
ถูกจับเบิดทุกคนติ
เออ จับอยู่คนไม่มองไปเด้มันอยู่กลางบ้าน
โอ้ อืม เออ โอ้
มีไหหน้าไหหน้าบ่มีก็ไปเรียนไหหน้าเนาะ
เอามีพ่อไว้ได้ไปเรียนน้ำเขาบ่ล่ะนี่
บ่ไหวบ่
อืม
ไหวบ่ได้ไปแต่มีหยัง
ติ
ยังไปศรีสะเกษ
แล้วว่ามันสิถูกจับอีก
บ่ไหวบ่ได้ไปนำ
เออ
ไปผู้เดียว
อืม นะก็ ได้ถูกจับอยู่พุ่น
จับผู้เดียวจับแต่เฮียงผู้เดียวกับผู้พี่ลูกพี่ลูกน้องกันนั่นล่ะเขามาเล่นกันจับผู้ใดต่อไปเป็น
โอ้ เห็นว่าคนในหมู่บ้านนั่นละ
แซวๆอยู่เขาเล่น เออเขาพวกเล่นนั่น
เออถูกจับหมดเลยคนในหมู่บ้านที่เขามาเล่นอยู่หั่น
จับเบิดเลยจับพวกที่เขามาเล่นนั่นจับเบิดเลย
โอ
ไม่มองแลนเด้มันแลนขึ้นเฮือนพอดี
้ เออ
แต่เขาเฮือนแลนเขาห้องน้ำแลนไปตีบัดนี้
เออนักเล่นทั้งหลาย
ไม่มองไป
<laughs>
เนี่ยมันกลางบ้านเด้ไม่มองไปข้างหน้าก็บ่มีเด้เป็นเฮือนคน
เออ เออ
แล้วไปใช้ก็บ่มีตัวแลนทั้งเฮือนลีทั้งเฮือนตัวเนาะ
อืม อืม
บางคนก็นั่งน้ำโซบางคนก็นั่งเล่นคนหลายๆคนเป็นนี่
อืม เห็นศพเห็นหยังเพิ่นบ่บัดนี่
นั่งกับตำรวจ ฮะ
ผู้ตายหันเป็นผู้เฒ่าผู้เด็กน้อย
ผู้เฒ่า
โอ้
เฒ่าตาย
อืม เห็นโลงเห็นหยังบ่
เห็นโล่งโล่งตั้งอยู่ คนก็เล่นไฮโลอยู่ข้างนอก
อืม เออ อืม
มีหยังถือจับตัวมีหยังถือ
เออ
จับ
ถูกจับเข้าคุกเลยบ่
เออบ่ทันได้เข้าคุก เขากำลังสิจับว่าไปโรงพักว่าซั่นเขาว่า
อืม เออ
ไปเสียเงินเขาว่าไปค่าปรับเขาว่า
เออ
มีหยังก็ไปว่าไปเสียค่าปรับของเขาอยู่
อืม
ค่าปรับก็บ่ทันได้เสียดอก มันหูเมื่อก่อน
โอ้ตื่นก่อน
เออตื่นก่อน
ย่านติ
แต่ว่าเด็กที่เงินคนตายนั่น
โอ้บ้านเลขที่
เออ
อืม
ไปที่เงินคนตายนั่นนี่ไหว
อืม
322
322
เออ
โอ้
322มันสีเงินคนตาย
เออ
กับกันนั้นทับ90
โอ้แม่เฮียงโทรถามแล้วเรียบร้อย
ถามเรียบร้อยไปเบิ่งเรียบร้อยแล้ว
โอ้ให้คนอยู่บ้านที่ไปเบิ่งให้บ้านหลังนั้น
เออพี่สาวไปเบิ่งให้
อืม
ไปอยู่คุมน้ำกันเด้
เออ บ้านเลขที่322/90
เออ90
อ้าวผู้เฒ่าตายกับ90นี่แหละเนาะ
ผู้เฒ่าก็ตาย
เออเป็นผู้เฒ่าตาย เฒ่ากับเก้าตายกับศูนย์
มีหยังได้ผู้เฒ่าเด้อ
เอออืม ตาย90พอดีเลยบาดนี้ ตรงกันกับทับเลย
สิโทรมาพ่อใหญ่ไหวเอ้ย
เออจะเฝ้า อย่าเฝ้าคุยให้มันแล้วก่อน
โทรมาถามแต่เลข
เออ ให้
โทรมาถามแต่เลขมีหยังบ่ฮู้เลขดอก
เออ เออ ธรรมดาละ เฮาฝันแม่นเฮาเคยได้เพิ่นก็อยากได้นำเฮา
<laughs> ฝันแม่น
เออ ว่างวดใดงวด
ถามตรงเงินพุ่น
งวดใดงวดใดบ่มีผู้ใดก็มีแม่เฮียงใดผู้เดียวเนาะ
ได้พี่ป้าผู้เดียว
เออ ว่า ได้ผู้เดียวแข็งๆเลยงวดใดก็ได้
วันนี้ก็ เวลาฝันสิล่ะ
อืม ฝันแบบ
ว่าไม่ยังสิเอาเลขกันของเงินล่ะบ่ได้เอาเลขเจ้าของดอก
โอ้เลขถุงเงิน
เจ้าของก็ฝันว่าแม่นดอกเอาเลขของเงิน
โอ้
แต่บางหันก็เลขของเงินได้อล่ะ
ได้บ่หันก็ได้
เออเลขของเงินฝัน
เออ เออ อย่างว่า
ซื้อตามเลขของเงิน
อืม บ่มักเลขผู้ใดมักเลขถุงเงินเนี่ยบ่
บางเลขเพิ่นตกอันตั้งน้ำแล้วพ่อใหญ่ไหว
อืม มันไปตักน้ำ
ตั้งน้ำ เดี๋ยวมันตั้งน้ำสร้างแหม
เออ
ตั้งน้ำสร้างได้เล็กหน่อยแหม
เออโอ้ตักน้ำสารได้เล็กน้อย
เออมีหยังสิเอาตัวนั้นล่ะ
อืม อืม แต่ว่าเลขกันบ้านพูน ตายถึงตำรวจจับมีเด้ มันก็ตรงกับ90ของถุงเงินอยู่บ่แม่นติ
ยังสิเอาอยู่คันมันตรงกันแต่จะเอาย่อยอยู่แต่ว่าบ่เอาหลายสักกันซื่อ
โอ้ เลขตัวนี้สิกันไว้
อืม
เพราะว่าบ่มักเลข 322นี่ก็ได้
ซื้อไว้อยู่แต่ว่าสิกัน มักอยู่
<laughs> มักอยู่ว่า322นี่
มักอยู่
เออ เออ ไม่เฮียง
มันว่าตำรวจจับไล่ขึ้นสุดๆนั่นเด้พ่อใหญ่ไหว
เออ
หรือคนตลัดนะ
เออ
ว่าอัน
เออแล่นขึ้น
33 0 อัน303แหม
เออแล่นขึ้นบ้านหลังนั่นน่ะ
อืมตอนนั้นน่ะมันออก0อันมันออก03อ่ะ
เออมันออก03ติ
อืม
อืม ครับ FC ครับอันนี้คือความฝันของแม่เฮียงนะครับเด้อ ฝันสามเทีย เลขบ่คือกันจักเทีย FC เอ้ยบาทนี่ แต่ว่าเพิ่นมัก
นอกความฝันเนาะ
เพิ่นมักตัว014เลขของน้องถุงเงินนะครับเพิ่นเอา014ไปเสี่ยง โอ้บ่เออแม่นละ แล้วก็ไปฝันว่าอั่น พอไว้ไปครับรถคนตามคนตายอยู่สี่แยกครับ FC ครับเพิ่นมักเลขตัวนี้04 40 01 10 นี่นะครับ
เมียกับบ่ฮู้กันเมียกับฝันก็เว้าให้ฟัง
1441นี่นะครับเด้อ FC ครับอันนี้คือความฝันของแม่เฮียงนะครับเนาะ
ที่ก็เป็นแนวทาง
อืม
ซื้อก็จะซื้อหลาย
เออเอาพอฟังเนาะ
บ่ให้ฟังความฝัน
เออ
หาเพิ่นอยากได้
เออ
หาเพิ่นอยากตาม
เออเอาสำหรับคลิปนี้ก็
บ่ได้บ่ตามก็แล้วแต่เพิ่น
ขอบคุณแม่เฮียงหลายๆที่ให้แนวทางกับ FC ทุกท่านทุกคนมาก็ให้โชคให้มานำกันทุกคน ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ
ให้สุขให้มานำกัน
สวัสดีครับสวัสดีแม่เฮียง
เลยค่ะ